สวัสดีครับ คลิปคราวที่แล้วเสียงมัน ตะกุกตะกัก แล้วก็ ขาดขาดให้หาย เสียงตะกุกตะกักนะฮะ ขาดขาดให้หายมันมันทำให้ได้ข้อมูล ตกหล่นเพราะนั้นก็มา เสริมอีกทีหนึ่งนะ เป็นคลิปที่พูดถึงเรื่องสงครามชั้นกลาง หรือสงครามการเงินนั่นเอง ซึ่งที่นี่แบ่งสงครามของโลกเนี่ยออกเป็นสงครามสามระดับ สงครามระดับล่าง ซึ่งน่ารังเกียจ ควรจะน่ารังเกียจทั้งโลก เพราะมันทำลายบ้านเมืองทำลายชีวิตคน ด้วยอาวุธนะ นั่นคือสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่สองแล้วสงครามโลกครั้งที่สามจะจะเกิดแต่ที่นี่จะ ไม่ให้มันเกิดจะทำหมันมัน จะมีวิธี เพราะว่า มาตรฐานใหม่ที่เรียกว่าสี่อภิหลักไทยเนี่ย มันทำให้ไม่มีรัฐบาล เมื่อไม่มีรัฐบาลก็เหมือนไม่มีเชื้อ นะไม่มีเชื้อที่จะไป ทำให้มันเกิดระเบิด แล้วตัวรัฐบาลนี่เป็นตัวเล่นเกมการเมืองทำให้เกิดสงครามโลกทำให้โลกปั่นป่วนทุกวันนี้เพราะตัวรัฐบาล อ่ะเป็นหมู่คณะหนึ่งซึ่งเล่นเกมการเมืองโลกแต่ต่อไปนี้ไม่มีคณะรัฐบาลไม่มีหมู่คณะ นะ แต่จะเป็นประชาชนทั้งหมด ดูแลประเทศกันเอง ประเทศต่างๆประชาชนจะดูแลประเทศเองแล้วมันจะกลายเป็น ไม่มีรัฐบาลเป็นประชาชนดูแลกันเองแล้ว ทีนี้จะดูแลกันเองประชาชน ก็จะ มีการทำ ทำเป็นเครือข่ายกันนะ ก็เป็นกลุ่ม สร้างเป็นกลุ่มการค้านั่นเองเรียกว่ากลุ่มการค้าในระบบ ทุนสมมาตรไม่ใช่ทุนนิยมนะทุนสมมาตร คือเราอยู่ในยุคทุนนิยมแล้วมันมีรัฐบาลแล้วรัฐบาลมันเล่นเกมการเมืองก็คือให้ทุนนิยมมันทำทำสงครามกลางเมือง แต่ทีนี้ทุนสมมาตร ทุนสมมาตรไม่ก่อสงครามกลางเมืองนะ เป็น ทุนสมมาตรจะสร้างสุนทรียภาพให้กับโลก เออไม่ก่อสงครามแต่ถ้าเป็นทุนนิยมมันจะก่อสงคราม มันไม่เหมือนกันนะทุนสองอันนี้ไม่เหมือนกัน ทุนนิยมนะ capitalism เป็นทุนเนี่ย อันนี้ก็เป็นทุนเหมือนกัน เป็น capitalism แต่เราจะไม่เรียก capitalism เราจะเรียก พอเพียงจิซึม อ่าพอเพียงจิซึมเป็นลัทธิหนึ่ง ลัทธิพอเพียงนั่นเอง นะก็พอเพียงของรอเก้ามาบวกกับคาถาเศรษฐีพุทธ บวกกับมนุษย์ทองคำวินัยที่ผม ออกแบบมานะ สามอันนี้จะทำให้เกิดระบบการค้าเรียกว่าทุนสมมาตรมาแทนทุนนิยมนั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องใหม่เรื่องที่โลกทั้งใบต้องสนอกสนใจต้องเรียนรู้ต้องทำความเข้าใจ เป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องยิ่งใหญ่และสำคัญและจำเป็น ถามว่าเร่งด่วนไหมเร่งด่วนต้องบอกว่าเร่งด่วนเพราะเราจะ ไม่ให้เกิดสงครามครั้งที่สามตอนนี้โลกกำลังเพิ่มๆกันอยู่ใช่ไหมเออเพราะนั้นต้องเร่งด่วนด้วยสิครับเพราะนั้นสำคัญจำเป็นเร่งด่วนและยิ่งใหญ่ แล้วมันจะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงสูงเกิดเป็นยุคสุนทรี นั่นเอง เพราะที่นี่ประเทศไทยประกาศเป็นชาติมหาอำนาจด้านสันติธรรมสร้างสุนทรียภาพให้กับโลก ประกาศโลกเข้าสู่โหมดสันติครับ ไม่ใช่เบอร์หนึ่งเบอร์สองที่จะทำสงครามกันอยู่เนี่ย เราก็ทราบใช่ไหมเบอร์หนึ่งเบอร์สองคือใครดุลหนึ่งคืออเมริกานาโต้ดุลสองจีนคือกลุ่มบริก ดุลสามคือประเทศไทยกับชาติสมาชิกซึ่งยังไม่ได้เกิดตอนนี้เรากำลังมาคุยอธิบายท่านอยู่เนี่ยว่า เราเนี่ยคือเบอร์สามของโลก แต่กว่าจะคุยให้รู้เรื่องกว่าจะเข้าใจเนี่ยต้องนั่งฟัง นาน เพราะเรื่องมันใหญ่มหาศาลใหญ่มาก เฉพาะภายในประเทศเราเป็นซึ่งเป็นประเทศเล่นการเมืองน้ำเน่าเราก็นั่งฟังทำสื่อทำงานกันเช้าค่ำทำงานขมักเขม้นนั่นถูกไหมแล้วผมมันใหญ่กว่าประเทศไทยอ่ะเพราะนั้นมันต้องฟังนานฟังยาวฟังเยอะฟังมาก บางทีก็เหนื่อยเพลีย <laughs> ท่านฟังงานผมรวดเดียวเนี่ยจะเพลียจะเหนื่อยเลยนะครับเพราะว่าแต่ละโมเดลแต่ละเรื่องอะไรที่ผมพูดมันเป็นเรื่องใหม่หมดเลยแล้วท่านต้องมาจะทำให้เรื่องใหม่มาติดต่อกัน ในสมองท่านมันไม่เคยเจอไม่เคยเจอมันเลยไม่ไม่คุ้นชินแล้วเกิดความเครียดนั่นเอง บางท่านก็ช็อกไปเลย แต่ไม่พูดก็ไม่ได้เพราะสถานการณ์บังคับต้องรีบแล้วต้องรีบเร่งต้องเพราะนั้นต้องรีบ ก็ต้องต้องทำประมาณอย่างนี้แหละต้องบอกต้องแจ้งให้ทุกคนต้อง ต้องดูอย่างต่ำอ่ะสิบชั่วโมงอ่ะต้องอุทิศ ซึ่งให้เทียบไปกับสิบชั่วโมงเนี่ย ถือว่าน้อยท่านอยู่ในโลกยุคใหม่ยังไงท่านก็ต้องปรับตัวต้องใช้เวลาเป็นมากกว่าสิบชั่วโมงอ่ะ ท่านต้องปรับตัวอยู่แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องปกติถูกไหม เป็นเรื่องธรรมดาเรื่องปกติก็จะมา ตั้ง ข้อระแง่ระงอนกับผมเนี่ยไม่ได้เลยนะครับชาวใครว่าไม่ได้เลยนะครับ แล้วงานผมไม่ใช่เป็นงานมาเสนอไอเดียเหมือนอย่างคลิปทั่วไปที่อะไรทำกันนะไม่ใช่นะครับ งานผมนั้นต้องฟังทีต้องฟังกันเป็นวันเลยอ่ะต้องจะฟังให้จบ ฟังคลิปผมแต่ละคลิปมันก็แค่เป็นการพูด แต่มันพูดไม่จบเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่อลังการ อืม เป็นอย่างนั้นก็แจ้งให้ทราบอย่างนี้ว่า แล้วฟังเสร็จแล้วต้องไปปฏิบัติด้วยงานผมอะ มันแตกต่างจากคนอื่น ท่านอาจจะบอกว่าเออ ก็แค่เป็นความคิดดีๆเท่านั้นเอง ท่านว่าก็ไม่ทำว่างั้นน่ะเมื่อไม่ทำนั่นแหละ จุดต่างมันอยู่ตรงนี้เองอะ คือถ้าท่านไม่ทำนะ ท่านผิดปกติรู้ไหมท่านผิดปกติถ้าท่านไม่ทำสิ่งที่ผมพูดเนี่ย ท่านผิดปกตินะครับ แล้วเดินไปสู่อะไรความเสื่อม ความเสื่อม นะ เดินไปสู่ความเสื่อม ความถดถอยความเสียโอกาส ความไม่ ไม่เสถียร ไม่มีความมั่งคั่งมั่นคง พูดง่ายโลกยุค เอ ไอ ใครช้า ตกยุคอะใครช้าตกยุคถูกไหมแต่ผมเนี่ยเป็นนำ เอ ไอ ท่านคิดดูงานผมเป็นนำ เอ ไอ นะเป็นนำก่อนไปอยู่ในข้างหน้า เอ ไอ อ่ะเป็นนำนะฮะ ไม่ได้ตามนะแต่ทุกวันท่านตามไงท่านเข้าใจไหมที่ผมพูดเนี่ยท่านตามอยู่นะครับพยายามตามโลกท่านเสียเวลามากกว่าสิบชั่วโมงที่ผมพูดเนี่ย แต่ตามแล้วท่านก็เป็นทาสอยู่เหมือนเดิม ไร้ค่าไม่มีความมั่งคั่งมั่นคง ท่านเป็นทาสครับ หมดศักดิ์หมดสีแต่งานผมเนี่ย ท่านคิดเป็นท่านทำตามผมเนี่ยโอ้ท่านไปอยู่ข้างหน้าเลยเป็นนำโลกเป็นต้นแบบโลกมาตรฐานใหม่ของโลก มันยิ่งใหญ่กว่าที่ท่าน ตามเขาอ่ะกับอีกอันนึงได้ฐานะใหม่คนละแบบคนละคนละเรื่องเลย และเป็นสิ่งที่ท่าน ชะล่าใจไม่ได้รอไม่ได้ นะ อิดออดเอาให้จะยกอะไรยกแม่น้ำทั้งห้ามาไม่ฟังเรื่องผมเนี่ย <laughs> ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยนะครับไม่ใช่ผมบังคับไม่ใช่ผมหลงตัวเองนะหลงตัวเองว่าแหมว่ามีความรู้แล้วมา ข่มคนบังคับให้คนต้องดูคลิปให้ได้ เออท่านที่คิดแบบนั้นอ่ะ แต่ผมเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าไม่ใช่ ท่านทำไมไม่มองในมุมว่าเออ มีคนหนึ่งเมตตาผมเนี่ยใช้ความเมตตามีความเมตตาว่างั้น เมตตาสงสาร สภาพที่ คนไทยเป็นเอาคนไทยก่อนยังไม่ยังไม่ชาวโลกคนไทยก่อน สภาพประชาชนคนไทยที่อยู่ในประเทศของตัวเอง ทุกคนก็รู้นะประเทศไทยนี่มันประเทศอะไรวะ นี่คือคำถามที่คนไทยถามอยู่ในหัวตลอดเลย ประเทศอะไรวะ แล้วก็ใช่ไหมประเทศไทยมันใช่ไหมเนี่ยเออนั่นแหละ แล้วอาการที่มันแสดงออกนี่มัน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 เป็นได้ยังไงมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงประเทศฉันอะ มันใช่หรือประเทศฉันต้องเป็นอย่างนี้เหรอเออนั่นแหละ ไอ้นี่แหละคือคำถามที่ ตรงที่สุดชัดที่สุดแล้วท่านก็เจอท่านก็เจอท่านก็ถามอยู่ในหัวท่านอยู่นะแต่ท่านไม่เคยได้คำตอบเลย ท่านไม่มีเจอไม่มีวันได้เจอคำตอบนะครับไม่มีทางไม่มีวันได้เจอ จนกว่าท่านจะดูคลิปผมนี่แหละครับสิบครับท่านถึงจะได้คำตอบ เพราะผมจะสอนท่านเราจะฝึกท่าน ทำให้ท่านเป็น Sodabaan_Tippatai อ่ะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้พร้อมจะปกครองตัวเองให้ชาวโลกได้ดูได้เห็นแล้วเขาจะเดินตามท่าน เป็นไง Sodabaan_Tippatai กับตำแหน่งของท่านในฐานะของท่านเป็นทั้งผู้รู้เป็นทั้งผู้ตื่นเป็นทั้งผู้เบิกบานสบายใจ เป็นทั้งผู้นำโลกต้นแบบโลก ผมถามว่าสถานะเงี้ย ท่านพอใจยินดีไหม หรือท่านจะอยู่แบบสถานะตอนนี้ก็คือท่านเป็นคนไทยแบบไหนรู้ไหมทุกคนทั้งประเทศเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คือ เป็นผู้มึนงงสงสัยแยกถูกไม่เป็นแยกผิดไม่เป็น สิ่งที่ผมพูดต่อหน้าท่านเนี่ยท่านก็แยกไม่เป็น แยกถูกแยกผิดเป็นท่านได้แต่คิดว่าไอ้นี่มันบ้ามันหลงอำนาจมันหลงตัวเองโอ้โห ท่านก็จะนั่นแหละ ว่าไปเรื่อยลดเครดิตไปเรื่อย ถ้าท่านนี่มีอาการมากก็ถล่มซัด เลยอย่างเงี้ย ก็ต้องแจ้งให้ทราบว่าอย่าทำเลยอย่าทำเลย อย่าได้ไปทำเลย นะ มันเป็นแค่อารมณ์เท่านั้นเอง แต่เมื่อท่านพิจารณาคำพูดของผม พิจารณาแล้วปัญญาท่านมันจะบอกเองไอ้ตัวปัญญานะไม่ต้องมีใครบอกตัวปัญญาในหัวสมองท่านหรือในจิตวิญญาณท่านมันจะบอกเอง บอกว่าสิ่งที่ผมพูดอ่ะ มันพูดด้วยความเมตตาพูดด้วยความสงสาร พูดด้วยความหวังดีปรารถนาดีชี้ทางประเสริฐอันรุ่งโรจน์และยิ่งใหญ่และมั่งคั่งต้นแบบโลกมาตรฐานใหญ่เลย มีแต่ดีดีดีเลิศประเสริฐ นะที่ผมทำอยู่เนี่ย นะ เพราะว่า โมเดลต่างๆที่ที่ผมทำนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นโมเดลที่เปลี่ยนโลกนะเปลี่ยนโลก เปลี่ยนยุคสมัยของโลกเปลี่ยนวิถีชีวิต คนทั้งโลกเลยแทบจะเป็นเช่นนั้นเลย ซึ่งท่านก็ไม่เชื่ออีกเพราะมันไม่เคยมีไม่เคยเกิดขึ้นไง ก็ก็บอกว่าอะไรไม่เคยเกิดไม่เคยมีอ่ะ ไม่ใช่ว่ามันเกิดไม่ได้มีไม่ได้ แล้วมันถึงจังหวะมันต้องมีเออพูดง่ายที่ท่านไม่ไม่เจอไม่เจอเพราะมันจะไม่ถึงจังหวะไง คราวนี้มันถึงจังหวะมันต้องมีต้องเกิด มันเกิดพลิกโลกพลิกเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยนั่นคือประชาชนอ่ะไม่ ไม่เอารัฐบาลแล้วไม่ยอมถูกปกครองแล้ว ก็แบบคนไทยเพราะคนไทยชื่อมันบังคับ สลายทหารแปลว่าอิสระ ออกจากททหารสลาสอเสือ ผมถามว่าระหว่างทหารททหารสลาสอเสือกับสลายทหารท่านเลือกกันไหน ท่านก็เลือกสลายททหารใช่ไหมอืมนั่นแหละ เมื่อเลือกสลายททหารแต่ที่นี่ไปเติมยอยะเข้าไปอีกอ่า มันเป็นอิสระที่ยอดเยี่ยมอิสระที่ยิ่งใหญ่อิสระที่ยิ่งยงอิสระทั้งสามนี้ ใครปกครองท่านไม่ได้ ท่านต้องทำไมปกครองตัวเอง การที่ท่านจะปกครองตัวเองได้ต้องทำไม ก็ต้องเรียนรู้นะครับก็เรียนรู้จากที่ผมเตรียมไว้ได้ครับท่านจะได้ปกครองตัวเองสง่างามสวยงามมีศักดิ์มีสีโอ้โหมั่งคั่งแข็งแกร่งอลังการยิ่งใหญ่ ไม่มีการเมืองน้ำเน่าให้ปวดเสียงเวียนก้าวอย่างทุกวันนี้ เข้าใจยังอันนี้เข้าใจภาพที่ผมพยายามอธิบายยัง ว่างานที่ท่านกำลังฟังผมพูดอยู่เนี่ยทุกประโยคทุกอย่างที่ผมพูดอยู่เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญจำเป็นเร่งด่วนยิ่งใหญ่ นะเพียงแต่ท่านไปติดภาพมายาที่ว่าคนพูดเป็นชาวบ้านเนี่ย ทำคลิปนั่งแล้วก็พูดท่านไม่เชื่อเด็ดขาดเพราะมันไม่ใช่หน่วยงานท่านต้องชื่อหน่วยงานผมอยากจะหัวเราะไอ้หน่วยงานที่ท่านเชื่อนะ หน่วยงานประเทศไทยนี่แหละครับ ที่มีรัฐบาลเป็นหัวหน้าเนี่ยท่านเชื่อพวกนี้เหรอท่านเชื่อหน่วยงานรัฐเหรอ ท่านเชื่อข้าราชการเหรอเอาอย่างนี้ด้วยกัน แล้วท่านเชื่อรัฐบาลไทยเหรอ <laughs> ท่านเห็นอาการหัวเราะผมท่านก็รู้แล้วท่านก็คงตีความเข้าใจนะ เป็นการหัวเราะที่แบบ เยาะเย้ยอ่ะพูดง่ายเยาะเย้ยเย้ยหยันเลยก็คุณเชื่อแบบนี้คุณก็ สี่จรัยแห่งชาติคุณเป็นไอ้สี่จรัยแห่งชาติ ผมประณามเลยนะประณามเลยนะครับ นะคุณเป็นไอ้สี่จะไรแห่งชาติเป็นคนเนรคุณชาติ เนรคุณแผ่นดิน เนรคุณลูกหลาน <laughs> เนรคุณลูกหลานด้วยนะ เนรคุณลูกหลานพอเนรคุณพ่อแม่ตัวเองอ่ะเนรคุณเพื่อนฝูงญาติพี่น้องคุณเนรคุณหมดละ เป็นไอ้สี่จะไร จะไรที่หนึ่ง ได้อำนาจรอเจ็ดมาแล้ว ไม่ใช้ไม่เคยใช้เลยได้มาเก้าสิบปี คุณไม่ใช้กันเลยอ่ะคุณไม่รู้วิธีใช้ด้วยไม่เคยใช้สักครั้งเลยครั้งแรกก็ไม่เคยเกิดขึ้น ได้แต่หลอกตัวเองว่าฉันเข้าคูหาเลือกตั้งได้ใช้อำนาจแล้วเว้ยเขาคืนอำนาจมาให้แล้วดีใจกันใหญ่เลย ผมไปคูหาเลือกตั้งดูหน้าตาแล้วลื่นชื่นใจกัน แล้วคุณเลือกแล้วแล้วเป็นไงผมขอรอย่อเยอะหน่อยได้ไหมขอย่อท่านหน่อย ได้ไหมครับ <laughs> คุณเป็นละลื่นชื่นใจเวลาไปในคูหาเลือกตั้งพอเลือกเสร็จแล้วเป็นไง พวกคุณหน้าแห้งก้มหน้ากัน <laughs> สลดใจ <laughs> ตกลงเข้าใจที่ผมพยายามสื่อความหมายอธิบายไปยัง ว่าท่านยังจะคิดเชื่อพวกรัฐบาลเชื่อไอ้หน่วยงานต่างๆอีกนะ ก็ได้ได้จะได้ยินเสียงหัวเราะเยาะเย้ยผมเข้าใจไหม <laughs> แต่ท่านเชื่อผมเอาเนี่ยมามาเทียบเลยเอาระหว่างเชื่อรัฐบาลกับเชื่อตัวผมเนี่ย เพราะผมมาในฐานะพูดนะมาพูดผมพูดเนี่ยในฐานะนักอนาคตศาสตร์ นักอนาคตศาสตร์ แล้วใน ฐานะเป็นผู้บรรลุผู้บรรลุนะฮะบรรลุการใช้อำนาจอธิปไตยของรเจ็ดนั่นแหละครับ ที่พระองค์ท่านให้มา ท่านไม่ได้บรรลุเนี่ยผมบรรลุ ส่วนท่านไม่บรรลุกันเลย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้ยืนยันถูกต้องครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คนไทยไม่บรรลุในการใช้อำนาจอธิปไตยของรเจ็ด จึงกลายเป็นอะไร จึงกลายเป็นผู้มึนงงสงสัย แยกถูกก็ไม่เป็นแยกผิดก็ไม่เป็น เดินหลงทางอยู่ หลงในกับดักตัวเองเพราะตัวเองไปสร้างกับดักไว้ไงเข้าใจผิดแล้วไปสร้างมันมันกลายเป็นกับดัก พอออกพอจะออกพอจะออกจากกับดักตัวเอง โอ้บ้านเมืองวุ่นวายพอออกมาแล้วอ้าวเฮ้ยติดอีกกับดักนึงมีกับดักใหม่ขึ้นมาแล้วเล่นกันอยู่วนอย่างเงี้ย ติดกับดักอีก เพราะประเทศไทยทำไม แก้ที่ปลายเหตุไม่เคยคิดแก้ต้นรากต้นเหตุ คนไทยจะแก้ปลายเหตุเต้นไปตามปลายเหตุไอ้ปลายเหตุนั่นคือกับดักคุณกับดักกับดักหนึ่งกับดักสองกับดักสามกับดักสี่กับห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไอ้ไอ้หัวกับดักมีคือรัฐธรรมนูญมียี่สิบฉบับแล้วกับดักยังมีสักเท่าไหร่โอ้โหให้สักสิบก็เป็นสองร้อยกับดักแล้วคุณก็เดินวนเนี่ยเขาปรากฏคุณสองร้อยอันอยู่นะเดินวนอยู่นะไม่เรื่องจบ น่าสงสารไหม น่าสมเพชไหม นั่นคือภาพที่ผมมองประเทศไทยนะเข้าใจแล้วคนไทยก็ก็รู้นะไม่ใช่ไม่รู้ว่าท่านก็รู้นะประเทศไทยมันอย่างนี้ว่าวนอย่างนี้มาว่าวนลูปอีกแล้วเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาเปลี่ยนคนเปลี่ยนคณะเอ้ยมันมันแนวเดิมอีกแล้ว ท่านก็เห็นท่านก็รู้ท่านก็ทราบ นะเอาละผมจะจบไม่บ่นละ <laughs> อันนี้บ่นของเก่าให้ให้รู้เพราะว่า ท่านไม่เชื่อถือผมไง ท่านไม่เชื่อถือผม อ่าเพราะเป็นชาวบ้าน ท่านไม่เชื่อเด็ดขาดเลยเรื่องชาวบ้านเนี่ยท่านจะเชื่อหน่วยงานหรือเชื่อด็อกเตอร์หรือเรียนเมืองนอกเมืองนอกเนี่ย <coughs> ซึ่งผมก็บอกว่า ต่อให้เป็นด็อกเตอร์นะต่อให้เป็นเมืองนอกนะนี่ผมไม่ได้ยกตนข่มท่านนะไม่ได้หลงตัวเองนะครับ เขาก็ไม่รู้เขาก็ไม่รู้ไอ้หลักที่ผมอธิบายเนี่ยคือผมจะอธิบายหลักไว้สี่มันมีสี่ระดับ จึงจะครบหนึ่งบาท คุณต้องต้องมีสี่เหรียญนะเอาเป็นเป็นทีละเหรียญแล้วกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ร้อยถ้าคุณได้ร้อยเหรียญที่สี่ได้ร้อยเมื่อไหร่ คุณครบเลย ตอนนี้ประเทศไทยมีความรู้อยู่แค่สามสลึงนะ สามสลึงคือคือเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ ซึ่งแบ่งได้ระดับห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือชาวบ้านทั่วไป ชาวบ้านทั่วไปเยอะๆนั่นแหละ <coughs> สูงมาหน่อยนะพวกนี้รู้ครึ่งไม่รู้ครึ่ง ไอ้รู้ครึ่งไม่รู้ครึ่งก็คือพวกม็อบแล้วก็พวกพรรคการเมืองเนี่ยพวกนี้จะรู้ครึ่งไม่รู้ครึ่งพวกนี้จะพูดพูดถูกนะไม่ใช่เขาพูดผิดนะเพราะเขารู้ไงเขารู้ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเขาไม่พูดไม่บอก ที่ท่านไปเฮ้เฮ้สนุกอ่ะ <coughs> เขารู้แค่ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเขาไม่รู้นั่นไง <coughs> อีกครึ่งหนึ่งที่รู้มาอีกคนอีกคนรู้ในครึ่งได้เจ็ดสิบห้าเนี่ยก็คือพวกไหนพวกเรียนเมืองนอกพวกด็อกตงด็อกเตอร์พวกอาจารย์อาจารย์มาอะไรทั้งหลายเนี่ยพวกเนี้ยเรียนสูงรู้สูงรู้ลึก แล้วพวกนี้ใกล้จะใกล้จะถึงเหรียญสี่แล้วแล้วพวกนี้มักจะเชิญชวนไปต่อสู้เพราะมันใกล้เลยก็จะสำเร็จ แต่พวกนี้ไม่ไม่ไม่สำเร็จแต่อันนี้มันใช่มันสำเร็จมันถูกมัน เขาเชื่อมั่นว่าใช่อย่างเงี้ย <laughs> ไอ้ที่เชิญชวนไปต่อสู้ อยู่ล่ำไป ก็คือสายธรรมศาสตร์ที่ชัดเจนนะสายธรรมศาสตร์ชัดเจนนะต้องขอยกขออนุญาตยกตัวอย่างสายธรรมศาสตร์นะเออชัดเจนและสายธรรมศาสตร์นี่แหละทำให้คนทั้งประเทศเนี่ยเข้าใจผิด ใช้ว่าเข้าใจผิดเลยอย่างมหันต์ไม่ใช่ธรรมดานะอย่างมหันต์ เพราะว่าทำให้คนเข้าใจว่าการเป็นประชาธิปไตยเนี่ยที่พยายามไปต่อสู้พยายามจะถึงเขาจะได้อยู่แล้วเขารู้เยอะรู้มากกว่าทุกคนก็เชื่อถือเขาอ่ะ <laughs> แต่ถ้าคุณไปเชื่อยังไงนะคุณก็ได้แค่สามสลึงเพราะคุณขาดไอ้เหรียญที่สี่เนี่ย เหรียญที่สี่อยู่ที่ผมนี่ครับผมกำลังที่พูดอธิบายท่านนี่แหละเวลาผมพูดไปแล้วท่านจะมึนงงกันหมดแล้ว อะไรว่ามันอย่างนี้มันมาจากไหนโลกมาจากโลกใบไหนถ้าจะถามนี้ว่าผมมาจากโลกใบไหนเอาหลักอะไรมาคิดเนี่ยเนี่ยอ่านั่นแหละท่านต้องนั่งฟังผมอธิบายว่าแต่ละหลักแต่ละอย่างมันต้องฟังกันเป็นชั่วโมงอ่ะ จึงจะถอนถอนในความเข้าใจผิดท่านมาตั้งเก้าสิบปีอ่ะ มันต้องใช้เวลาถูกไหม แต่ถ้าท่านเรียนรู้ลึกเรียนสูงเนี่ยท่านจะฟังแล้วเข้าใจเร็วจะเข้าใจง่ายไว แล้วพวกอาจารย์อาจารย์ด็อกเตอร์ทั้งหลายเนี่ยแหละครับ ท่านน่ะใกล้แล้วนะ เพียงแต่ท่านไม่มีอีโก้นะเอาอีโก้ออกนะเตะอีโก้ออกไปเลยนะ <laughs> ท่านเปิดใจรับชาวบ้านนะฟังชาวบ้านนะเออถึงแม้จะเรียนมาจากข้างนอกท่านก็ฟังชาวบ้านนะเพราะชาวบ้านรู้ไอ้หลักเนี้ย ไอ้หลักเนี้ยเขาเรียกอะไรหลักสัจธรรม หลักสัจธรรม ซึ่งหลักสัจธรรมก็คือ ท่านไม่ต้องไปเถียง ไม่ต้องไปเถียงกับหลักนี้ ไม่ต้องไปต่อต้านท่านมีหน้าที่อย่างเดียว เคารพน้อมนำแล้วเอาไปใช้ จึงได้ประโยชน์สูงสุดจึงได้ความมั่งคั่งอลังการแข็งแกร่งยิ่งใหญ่ อย่างถูกต้องสบายอกสบายใจท่านชื่นอกชื่นใจเลยฉันจะร่าเริงเบิกบานเลยเหมือนที่ผมเนี่ยนั่งขำพวก นั่งขำประเทศไทยอยู่เนี่ยผมนั่งขำประเทศไทยนะ เหมือนผู้ใหญ่เห็นเด็กๆมันทำหรือว่าเราขำนะมันทำผิดทำนี้มันเข้าใจว่าถูกมันทำเราก็ดูเหมือนเด็กเล่นขายของที่ต่างขายของกันเนี่ยเอออย่างนั้นแหละแบบนั้นแหละเข้าใจยังถ้าคุณเข้าใจหลักคุณจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน และผู้ปกครองตัวเองคุณสามารถปกครองตัวเองได้เลย ผมจึงต้องทำคลิปออกมาให้ประชาชนได้ปกครองตนเอง เข้าใจเรื่องทีเนี้ย ถ้าท่านเข้าใจที่ผมพยายามอธิบายท่านจะท่านจะเริ่มจะเบิกบานแล้วท่านจะมั่นใจเริ่มเชื่อมั่นเริ่มสบายใจแล้วเฮ้ย เฮ้ยฉันจะได้เบิกบานมั่งเว้ยนะถูกไหมเออก็เรียนรู้เลยครับสิบชั่วโมงขั้นต่ำนะเพราะเราอยู่ในยุครอสิบท่านต้องอุทิศสิบชั่วโมง เพื่อจะสร้างสร้างสร้างยุครอสิบให้เป็นยุคศรีวิไลที่สมบูรณ์ไงเออท่านต้องสร้างยุครอสิบให้ศรีวิไลเพราะประเทศมีลิขิตเมื่อถึงยุครอสิบต้องเป็นยุคศรีวิไลตอนนี้ยังไม่ศรีวิไลเลย เพราะว่ายุคยุครอเก้าอิทธิพลมันยังไม่หมด โดยให้ดูตรงไหนอิทธิพลของรอเก้าให้ดูสองสายสายอาวุธกับสาย เสียงโหวตเพราะสองสายมันเกี่ยวข้องกับอำนาจธิปไตยไม่ต้องไปดูสายใดๆทั้งสิ้นคุณดูสองสายนี้สองสายมันยิ่งใหญ่ที่สุดมันสูงสุดก็คือสายอาวุธก็คือกองทัพไทยสายเสียงโหวตก็คือพรรคการเมืองมันมีสองอันสองอันนี้ไอ้สองนี่เป็นคนใช้อำนาจธิปไตยสลับกันใช้เออไอ้สองมันมีหน้าที่ใช้สลับกันใช้เข้าใจไหมเพราะนั้นต้องดูสองสายไอ้สายอาวุธก็คือจบไปแล้วคือนายกตู่ไงจบไปแล้วเกิดในยุครเก้าอิทธิพลรเก้ายังมีอยู่คอสชก็ยังคาอยู่ เกิดตั้งแต่รเก้าแล้วคามาถึงรสิบ จนกว่าคอสชจะหมดหมดแล้วตู่ก็จะต่ออีกสวสองพันสิบตู่สร้าง สร้างสิทธิพิเศษว่างั้นอ่ะ <laughs> ต่อมาพอต่อมาพอรับเลือกตั้งพอหมดยุคแล้ว เรามาเลือกตั้งก็ไม่มีใครเลือกแล้วเห็นไหมไม่มีใครเลือกก็หมดหมดแล้วไปเป็นองคมนตรีแล้วหมดละ หมดแล้วสายสายวุฒิหมดแล้ว ก็เหลือสายอะไรสายเสียงโหวตเสียงโหวตก็หมดเนี่ย หมดสภาพประชาชนเบื่อการเมืองการเมืองแล้วไม่เอาละรู้เช่นเห็นชาติแบบจบกัน การเมืองจบไม่ต้องไปเลือกกันแล้ว <laughs> คือพูดกันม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 ันเริ่มหมดละเออมันแน่ๆมันยุคเราสิบเป็นอย่างเงี้ยพอไอ้สองสายนี่หมดนั่นแหละยุคเราสิบจริงจะเกิด ตอนนี้การเมืองมันคนเบื่อแล้ว คนหมดศรัทธาแล้วเบื่อไม่อยากจะเลือกแล้วเลือกไปก็โอ้โหไปทุกคนมุ่งไปไปโหวตโนตอนนี้ทุกคนมุ่งมุ่งไปโหวตโน นะเอาละ อ่าคราวนี้ยุคเราสิบก็ต้องเกิดอีกครับทีนี้ช่วงจะเกิดเนี่ย มันเวลาเหลืออยู่ห้าเดือนห้าเดือนเพราะว่าวันที่สองมีนาสองห้าหกเก้า ตอนนี้ปีหกแปดเนี่ย อีกห้าเดือนถึงเดือนมีนาสองห้าเก้าเพราะตอนเพราะเดือนหน้าจะเป็นเดือนตุลาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภา พอกุมภานี่อีกสองวันก็ถ้าชดเชยสองวันก็เป็นยี่สิบเก้า สามสิบใช่ไหมแต่มันคือวันที่หนึ่งที่สองของมีนาไงอ่ามันก็คือมันก็คือคือเดือนกุมภาเต็มนั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นวันที่สองมีนาเนี่ย ก็ครบห้าเดือน สองมีนาเนี่ยแหละเป็นวันที่เราจะประกาศเป็นวันชาติใหม่ใหม่นะวันชาติใหม่เพราะ ประชาชนเนี่ยจะปกครองประเทศเองแล้วเนี่ยวันที่สองมีนาประชาชนต้องปกครองประเทศเองแล้วนะ นะเข้าใจไหมที่ผมพูดเนี่ยประชาชนต้องปกครองตัวเองแล้วนะเออมีเวลาอยู่ห้าเดือน ห้าเดือนเนี่ย จะเกิดขบวนกู้ชาติพระตักสองขึ้น ตามการรวบรวม ใบแสดงเจตจำนง สมัยพระเจ้าตากหนึ่งต้องรวบรวมให้คนถือมีดาบไปไล่ศัตรูใช่ไหม แต่สมัยนี้ศัตรูมันไม่ใช่คนมาถือมีดาบมายึดประเทศแต่มันพวกนอมินีทั้งหลายมาในรูปต่างๆเราต้องจะไล่นอมินีนอมินีเป็นนามธรรมจะไล่นอมินีก็ต้องใช้นามธรรมเหมือนกันก็ใช้เสียงโหวต เสียงโหวตนั่นแหละสี่สิบล้านใบใบแสดงเจตจำนงอ่ะเป็นใบหนึ่งก็เสียงโหวตหนึ่งอ่ะ ใบหนึ่งอ่ะมีสี่สิบล้านใบ ทุกคนต้องส่ง ส่งมาแล้วขบวนกู้ชาติพระสองจะรวบรวมให้ได้สี่สิบล้านใบสี่สิบล้านใบนะครับ ซึ่งสี่สิบล้านใบเนี่ยมันควรจะได้ก่อนวันยี่สิบแปดธันวาภายในสามเดือนได้ไหมต้องถามประชาชน ถามสื่อมวลชนทำได้ไหม ไอ้ทีเลือกตั้งทำไมอ่ะเขาแค่เดือนสองเดือนนั่นเองเขาก็ได้รัฐบาลใหม่นะผมยืดไปเดือนสักสามเดือนมันน่าจะได้นะสี่สิบล้านเสียงนะ ถ้าไม่ได้เลยมา ก็ได้แต่ไม่ควรจะเกินวันที่สองเพราะเราจะต้องประกาศวัน วันวันชาติใหม่ที่ประชาชนปกครองตนเองแล้วใช้อำนาจที่ประชาชนรอเจ็ด วันที่สองเนี่ยประชาชน นะใช้อำนาจรอเจ็ดแล้วจะปกครองประเทศเองแล้ว แต่แต่พอวันที่สองเนี่ยมีนาเป็นต้นไปสองห้าหกเก้านะ อ่าหมายว่าไม่ได้หมายว่าประชาชนปกครองประเทศเองได้เลยทันทีมันไม่ใช่อย่างนั้นอย่าอย่าคิดเป็นแบบการ์ตูนต้องคิดโลกจริง โลกจริงก็คือ วันที่สองเป็นวันที่รอเจ็ดสละราชเราก็จะถือวันนี้เป็นวันชาติเพราะสละราชมอบอำนาจให้ประชาชนประชาชนก็ได้อำนาจในวันที่สองมีนานั่นเองในปีสองสี่เจ็ดเจ็ดเป็นเวลาเก้าสิบปีแล้ว คราวนี้ท่านจะจะใช้ละแต่ก่อนจะใช้ท่านก็จะต้องทำไม ท่านจะต้องฝึก skill ก่อนฝึก skill ฝึกหัดการ การใช้อำนาจอธิปไตยของท่านเพราะท่านต้องให้มติตำบลมติจังหวัดมติประเทศมตินโยบายต่างประเทศ ทุกคนต้องเรียนรู้ใหม่ งานผมเป็นงานปฏิวัติคนไทยต้องเรียนรู้ใหม่ปฏิวัติให้เป็น Sodabaan_Tippatai เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยท่านจะต้องรู้ว่าเฮ้ยคุณจะให้มติตำบลให้มติจังหวัดมติประเทศนโยบายต่างประเทศยังไงมันต้องเรียนรู้กัน แล้วก็ต้อง ฝึก skill ท่านในการใช้เงินอีกเรียนรู้ที่จะเป็นนักธุรกิจนักลงทุน เพราะท่านต้องไปดูแลเงินยี่สิบล้านบาทของท่านเพราะทุกคนต้องสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยอ่ะ เป็นมนุษย์ทองคำวินัยมีค่าตัวคนละยี่สิบล้านบาทท่านจะบริหารเงินยี่สิบล้านบาทอย่างไรเดี๋ยวผมอธิบายให้ท่านก็ต้องฝึก skill แล้วก็ฝึกอีกอันนึงก็ฝึกไปอยู่เมืองสี่สไตล์ ทุกคนต้องอยู่เมืองสี่สไตล์ต้องจำลองไปอยู่เมืองสี่สไตล์อยู่เป็นยังไงยังไงนะเนี่ยเสร็จแล้วก็อีกการนึงก็ฝึกที่จะ เป็นคนไทยที่จะไปไปกระจายไปทั่วโลกอ่ะเพราะว่าเราจะส่งออกคนไทย คนประเทศไทยไม่เน้นส่งสินค้านะฝั่งฝั่งใหม่นะฝั่งใหม่นะ ปกติทุกวันเราเน้นส่งสินค้าใช่ไหม โดยเราเปิดอาซาประเทศให้เอาเงินต่างชาติคนมาเข้ามา คนไทยก็ นะเราจะเป็นอย่างนี้เพื่อเพื่อเอาเงินเข้าประเทศ แล้วก็ส่งสินค้าออกเออเราเราอยากจะเป็นเสือตัวที่ห้า <laughs> แต่เรากลายเป็นแมว <laughs> จากแมวเป็นปลวกเป็นหนูเป็นหนูมาเป็นปลวกละ จากเป็นปลวกเป็นอะไรดีอ่ะ <laughs> หมดสภาพกันไปแล้วเนี่ย ประเทศไทยจะไม่เน้นส่งออก เพราะอะไร หนึ่งการส่งออกเนี่ยเจ้าของกิจการทั้งหลายนะไม่ใช่คนไทยเข้าใจยังไม่ใช่ชาวบ้าน งานผมเป็นงานชาวบ้านนะฮะ ชาวบ้าน strike back งานผมเป็นงานชาวบ้านเพราะผมเป็นชาวบ้าน ผม strike back ก็คือ ไม่เอาเลือกตั้งไม่เอานายทุนไม่เอาคนรวยผูกขาด นะคนรวยผูกขาด ไม่มี ไม่มีในในยุคในมาตรฐานผมไม่มีคนรวยผูกขาด แล้วก็ไม่มีคนจนผูกขาดสองอันนี้มันของคู่กันนะ คนรวยผูกขาดมีไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีจำนวนคนก็ไม่ เอาให้เป็นร้อยประเทศไทยมีแค่ร้อยคนอะที่เป็นคนรวยผูกขาดมันถึงไหมไม่น่าจะถึงร้อยนะ <laughs> ท่านก็รู้คนรวยผูกขาดคือใครท่านก็รู้นะไม่น่าจะถึงร้อยอะ เอาให้ห้าสิบน่าจะประมาณสักห้าสิบมั้ง เอาให้เป็นร้อยแล้วอ่ะ นั่นมีแค่ร้อยคน เทียบกับประชากรโหเข้าใจไหม มันมันไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว อันนี้คือคนรวยผูกขาดนะ แต่ถ้าคนรวยมาก ไม่ใช่ปัญหาที่นี่ไม่ใช่ปัญหา ที่นี่ไม่ได้ไม่ได้ปัญหาคนรวยมาก <laughs> แต่ที่นี่จะทำให้คนรวยผูกขาดหายไปเข้าใจไหมมันต่างกันนะคนรวยผูกขาดนี่มันโอ้โหมันแต่คนรวยมากนี่คือ คือรวยได้คุณคุณคุณเป็นรวย นะ ส่วนคนจนผูกขาดคือพวกเราพวกแรงงานทั้งหลาย อ่า แรงงาน strike back ไม่เอาละไม่เป็นละ ปฏิวัติละ ถ้าฉันไม่ปฏิวัติฉันก็ถูกแกปฏิวัติอยู่ดีไอ้พวกนายทุนผูกขาดเพราะพวกแกจะไปได้พวกแกจะยึด เอ ไอ พวกแกจะได้ เอ ไอ พวกแกคุมเศรษฐกิจพวกแกเป็น New World Order พวกแกเป็น Deep State เป็น New World Order คุม เอ ไอ คุมเศรษฐกิจคุมรัฐบาล เอ่อแล้วมีทหารอีกเอาคุมการพุ่งการแพทย์คุมยาคุมอาหารแกพวกแกคุมหมด เสร็จแล้วพวกฉันเป็นแรงงาน ไม่มีประโยชน์เพราะหุ่นยนต์ทำงานแทนได้หมด พวกฉันก็ต้องถูกแกกำจัดด้วยการให้อาหารอะไรกินก็ไม่รู้เสร็จแล้วยาอะไรกินก็ไม่รู้ แล้วในสุดก็เรียบร้อยประชาชนไม่มีความหมายไร้ค่า ดังนั้น ที่นี่ประชาชนเลย strike back ก่อนก่อนที่ ประชาชนต้องลงมือก่อนนะฮะต้องลงมือร่วมกับลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนะครับ ก่อนที่ ไอ้คนรวยผูกขาดมันจะ action เรา action ตั้งแต่บัดนี้เลยเพราะนั้นงานเนี่ยงานผมเป็นงานที่ คิดให้ลึกคิดให้ซึ้งคิดให้ไวคิดให้ทันคิดให้ล้ำหน้า advance ไปแล้วก็ ลงหลักปักฐานลงไม้ลงมือเลยแสดงตัวแสดงตน เป็นตัวจริงนะ นะอย่างนี้นะขอแจ้งให้ทราบ ตอนนี้มี เดี๋ยวนี้มีโทรศัพท์น่าสงสารนี่ไงอยู่ในยุค อยู่ในยุคอ่าเอ๊ะมันค้างหน้าจอป่ะผมไม่แน่ใจนะ กดมันก็ไม่ออกนะกดกากบาทเท่าไหร่ก็ไม่ออก งั้น เดี๋ยวจะบอกให้เพราะเนี่ยเนี่ยถ้าเรายังอยู่ในยุค